สวัสดีครับ เจอกับ All New D-Max 2.5 VGS ปี 12 13 ครับ รถเป็น All New 2.5 VGS นะคุณ A ฮะ ลงมาจาก บ่อวินชลบุรีนะฮะ เป็นคนนครสวรรค์นะครับ ก็วันนี้ติดตั้งกล่องแบบไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะฮะ ตอนแรกคุณ A ไป remap มาไม่เข้าใจครับ boost ทำไมได้แค่ 17-18 ปอนด์เองนะครับ พอเจอกล่องพ่วงเข้าไปฮะ ใส่ ECU Shop AI เข้าไปครับ boost ไปถึง 25 ปอนด์ 27 ปอนด์นะฮะ ก็ขับสนุกกว่าเดิมเยอะ วันนี้เจอปัญหาใหม่ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ คุณ A ฮะลงมาจากบ่อวินครับสำหรับ All New 2.5 VGS นะฮะเทอร์โบแปรผันนะครับ บางคนจูนเทอร์โบ boost ไม่เป็นนะฮะ จูนเทอร์โบ boost ไม่เป็นก็รถก็ไม่วิ่งนะครับ รถก็ไม่วิ่งเหมือนกันนะฮะ จูนใหม่นะครับ ก็ กล่องเป็น AI อัจฉริยะจูนผ่านมือถือได้ด้วย ปิดเปิดได้ 100%นะครับสวัสดีครับคุณ A
สวัสดีครับ
วันนี้ boost ขึ้นไปเท่าไหร่
20กว่าครับ25
25 นะ ต่างจาก remap เยอะไหม
ต่างกันคนละเรื่องเลยครับ
<laughs> เจอปัญหาอะไรวันนี้
คลัตช์ครับ
คลัตช์ลื่น
คลัตช์ลื่น
remap มาปีนึงแล้วเนาะพอเจอกล่องพ่วงปุ๊บ boost เพิ่มคลัตช์เปลี่ยนเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนคลัตช์น่าจะวิ่งดีกว่าเดิมนะครับอ่ะลองจูนหน่อยฮะ จูนในมือถือให้ผมดูหน่อย เข้าไปโหมด2นะครับ กดรูปโน้ตบุ๊กฮะ โอเคนะครับเลื่อนเลยครับ ตามใจแล้ว15ก็ได้ นี่ครับหันหน้ามาทางไหนฮะ จูนเรียบร้อยแล้วนะ ใช้ iPhone นะครับ จูนได้จริงนะ ติดiPhone นี่ค่อนข้างจะไวนะฮะ มือถือค่อนข้างจะไวนะครับ ก็เชื่อมต่อได้เร็วข้างหลังเขียนว่าเสียวเรซซิ่งทีมงานฮานามิเรซซิ่งทีมนะฮะ082 ครับ เดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไงสำหรับรถAll New 2.5 VGS จูน boost อยู่ประมาณสัก 25 ปอนด์นะครับ ท่อเป็นท่อ ULEAD นะ ULEAD นะครับ เป็นแปดเหลี่ยมมีหม้อพักอาจจะเงียบนิดนึงนะครับ ลองเบิ้ลกัดตัดกันเป็นไงคุณเอเบิ้ล นะครับ นะครับก็เบิ้ลตัดได้ปกตินะครับ เร้าใจเลย โอเค เบิ้ลตัดได้เร้าใจสำหรับท่อมีหม้อพักครับ All New 2.5 VGS ครับ ที่ไหนจูนเทอร์โบแปรผันไม่ได้นะ boost ไม่ขึ้นนะครับ ก็มาติดต่อลองคุยกันได้สำหรับเทอร์โบแปรผันก็นิ่ง ๆ เลยครับ ขับสนุกเลยฮะ All New 2.5 VGS ครับ ขอบคุณคุณเอฮะ มาจากบ่อวินครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ